สวัสดีครับผม ผมกบนาครับ <coughs> วันนี้ครับผมได้คุยกับพี่ท่านหนึ่งครับ เรื่องราวที่ว่าผมจะพูดเนี่ยคือผมก็ต้องบอกว่าแล้วแต่คนจะเชื่อหรือไม่ก็แล้วแต่นะครับ แต่เรื่องราวที่ว่าผมจะเล่าเนี่ยคือ ผมขออนุญาต พี่เจ้าของ เขาแล้วครับว่าผมขออนุญาตเอาเรื่องราวของแกครับมาเล่า พี่ท่านนี้ครับ ชื่อเจ๊ปู แกอยู่สมุทรสาคร แกมีอาชีพเกี่ยวกับอาหารทะเลครับ <coughs> ผมได้ฟังเรื่องราวแล้วครับ ผมเข้าใจนะครับว่าภาวะเศรษฐกิจทุกวันนี้คือมันยาก แล้วก็มันอาจจะอาจจะแย่หน่อยนึงครับสำหรับคนที่ว่าประกอบธุรกิจหลายๆอย่างครับ ไม่จำไม่จำเป็นแค่บางอย่างครับ มันอาจจะทั่วถึงไปหมดเลย สิ่งที่ว่าผมจะพูดเนี่ยคือมันเป็นเรื่องจริงของพี่แก พี่แกครับ ติดหนี้ แกไม่อายครับ แกไม่อายว่าแกติดหนี้ แกยอมรับว่าแกติดหนี้เพราะว่าแกทำมาหากิน มันเป็นเงินหมุน มันเป็นเงินหมุน เรายืมเงินมาแล้วก็เรามาหมุนเพื่อที่จะค้าขาย แต่ยืมเงินมาแล้ว มันหมุน มันก็ขายของไม่ดี มันก็ติดลบ แล้วเราก็ไม่มีเงินหมุนต่อ เพื่อที่จะเอาของมาขาย เราก็ต้องไปยืมมาใหม่ เพื่อที่จะมาหมุนรับของมาเพื่อที่จะขายต่อ แกก็หมุนเงินอย่างนี้ครับ ตลอดตลอดตลอดมา หลายปี แกก็พยุงตัวแทบจะไม่ไหวครับ เจ๊ปูครับ แกเป็นคนสุรินทร์ แล้วแกก็รู้จักกับหลวงปู่สวง ไม่ใช่รู้จักหมายถึงว่าแกน่ะเคยมาไหว้หลวงปู่สวง แล้วก็แกก็ศรัทธา แล้วแกก็มาดูคลิปผม แกก็ดูบ้างไม่ดูบ้าง เพราะว่าส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีเวลา แกเห็นของมงคล แกก็เลยรู้สึกว่าแกน่ะ <coughs> อยากเอามาไว้เพื่อเสริมดวงในการค้าขาย อาจจะมีอะไรดีๆขึ้นบ้าง แกสั่งตู้มงคลกับผมตั้งแต่วันที่ห้าครับ แกได้รับตู้มงคลไปวันที่สิบเอ็ด ระยะเวลาในการส่งครับ บางพื้นที่อาจจะได้เร็ว บางพื้นที่อาจจะได้ช้า แต่เจ๊ปูครับ แกได้รับตู้มงคลจากผมไปวันที่สิบเอ็ด แกสั่งตู้มงคลกับผมไปสามตุ้ม แก หมุนเงินอะเรื่องจริงครับ แกบอกว่าไม่อายเลย ที่ตัวเองติดหนี้ เพราะว่าเราทำมาหากินมันก็ต้องหมุนเงินจ่ายเขา แล้วแกก็บอกว่าหลังจากที่ว่าได้รับตุ้มมา มันมีเรื่องแปลกๆอยู่ตรงที่ว่า แกเนี่ยไปเอาของมาขาย แล้วแกขายไม่ดี แกขายไม่หมด ของมันก็เหลือ เป็นอย่างนี้ตลอดเลย แล้วแกได้ตุ้มมงคลมาแกก็ทำนู่นทำนี่ปกติ เหมือนที่ว่าผมแนะนำไป วันแรกครับคือวันที่สิบสอง แกได้ของ ทะเลมา แกเอามาวางครับ ก็ขายปกติก็จะมีคนมารับปกตินู่นนี่นั่นปกติ แต่มันจะมีขาจร มา เอาของกับแกด้วย ไม่รู้ว่าขาจรมาจากไหน มารับกับของแกเนี่ย เยอะพอสมควร โดยที่ว่าไม่เคยมาซื้อกับเจ๊ปูเลย เจ้าแรก แล้วก็มีเจ้าต่อมา มารับของกับแก อีก วันแรกครับหมด หมดของหมด แล้ววันที่สอง แกก็เอาของคำมาลง เอาของมาลง แล้วก็มีขาจร จากที่ไหนก็ไม่รู้ครับมารับของกับแก ปกติเจ๊ปูจะมีขาประจำจะมีขาประจำมาเอาครับมาเอามาเอาเนี่ยประมาณนั้นครับ แต่ว่า ของแกนี่คือเอามาเอามาเยอะ เผื่อที่จะ เผื่อที่จะได้ขายแต่ขาจรก็เอาไปแค่จำนวนจำกัด ขาประจำเนี่ยเอาไปแค่จำนวนจำกัด แล้ววันที่แรกวันแรกนะคือขาจรมามาเหมาหมดเลย รวมทั้งขาประจำแก แล้ววันที่สองขาประจำมาก็มารับของแล้วก็มีขาจรมาก็มาเหมาหมด วันที่สาม แก ขายของหมดเกลี้ยงเลยโดยที่ว่าไม่รู้ว่าขาประจำมาจากไหนโอ้โดยที่ว่าไม่รู้ว่าขาจรมารับของนั้นคือมาจากไหนแกไม่รู้เลย รวมแล้วสามวันครับ เจ๊ปูได้เงินล้านหนึ่ง แกบอกว่าตั้งแต่เศรษฐกิจโควิดมาแกหาเงินล้านแทบจะไม่เจอเลย ที่ผมพูดบอกว่าเงินล้านเนี่ย คือแกหักลบกบหนี้ออกแล้วนะครับที่ว่าแกได้ คือแกขายของประเภทนี้ครับ เป็นธุรกิจขนาดใหญ่เติบแล้วแกก็บอกว่า ตั้งแต่ทำมาแกไม่เคยมี สามวันเนี่ย มันเป็นปาฏิหาริย์มาก อย่างมากก็ประมาณสักยี่สิบห้าวันแกถึงจะได้เงินก้อนใหญ่ๆ แต่อันนี้คือสามวัน สามวัน เหตุผลทำไมเจ๊ปูถึงติดลบ เพราะว่าแต่ละวันคือแกจะขายของไม่หมดแกก็จะเหลือของแล้วก็ขายต่อขายต่อสี่วัน ถึงจะขายหมด เท่ากับว่าแกสั่งของมาสี่ สี่วันขายหมดสั่งของมาสี่วันขายหมดแต่ที่ผ่านมาสามวันที่ผ่านมาแก ขายของหมดทุกวันหมดทุกวันหมดทุกวัน ภายในสามวัน แกก็เลยเห็นเงินครับ มันก็เลยเป็นเรื่องราวแปลกๆมันเป็นเรื่องที่บังเอิญหรือเปล่าแกยอมรับแบบตรงๆเลยว่าแกไม่อายที่ว่าแกติดหนี้เพราะว่าแกก็หมุนเงินเพราะว่ามันขายของไม่ค่อยดี อันนี้ผมพูดเพราะว่าผมเข้าใจนะครับว่าเวลาคนเราขายของมันก็ขายขายยากนะครับช่วงนี้เพราะว่าเศรษฐกิจมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็อย่างน้อยแกแกก็สู้นะแกก็สู้มาเรื่อยๆครับ ถ้าหากว่าแกยกเลิก กิจการของแกไปลูกน้องหลายๆคนครับอาจจะล้มเลยก็ได้ครับ อันนี้ครับแกบอกว่า ไม่รู้หรอกนะว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงรู้แค่ว่าสามวันที่ผ่านมาก็คือเห็นเงินล้านหนึ่งปกติถามว่าเห็นเงินล้านไหมเห็น ยอมรับว่าเห็นเงินล้านแต่ว่ามันไม่ใช่ช่วงเวลาสามวันมันเป็นช่วงเวลา ยี่สิบถึงยี่สิบห้า วันจะเห็นเงินล้าน แต่อันนี้คือเราหัก อะไรเบ็ดเสร็จแล้วครับมันเห็นภายในสามวันเพราะว่าเราจากยี่สิบห้าวัน เราเห็นเงินล้านแต่นี่คือมันย่นระยะเวลามาแค่สามวันเราเห็นเงินล้าน มันเร็วผิดปกติมากๆแกก็เลยว่า แกไม่ขออะไรมากมายแกว่า ให้ขายดีเรื่อยๆ ให้ขายดีเรื่อยๆแค่นั้นครับ ทุกอย่างครับมันเป็นไปได้หมดครับทุกวันนี้มันไม่ใช่ว่าอะไรเป็นไปไม่ได้มันก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับขึ้นอยู่กับเราด้วยขึ้นอยู่กับความเชื่อเราด้วย ไม่มีใครสามารถบอกได้ว่าเราจะทำได้หรือไม่ได้ไม่มีใครสามารถบอกได้ว่าคุณจะต้องมีของดีของดี คือไม่รู้ครับ มันอาจจะแค่ฟุกก็ได้ผมบอกได้คำเดียวครับสำหรับผมนะแค่ฟุก ส่วนตัวผมนะผมไม่ได้บอกคนอื่นนะผมบอกตัวว่าที่ผ่านมานี่ที่ผ่านมาที่ผ่านมาสำหรับกบนาแค่ฟุกเฉยๆก็ได้ คือคนเราครับผมอยากบอกอย่างหนึ่งครับคือ คนเรานี่อาจจะมีบุญ อาจจะมีบุญไม่เหมือนกันอาจจะมีโชคไม่เหมือนกันอาจจะมีดวงไม่เหมือนกันเพียงแค่ขาดโอกาสในการเปิดโชคเปิดดวงเปิดลาภแค่นั้นเองครับ แล้วอาจจะมีอะไรสักอย่างที่ว่าไปดลจิตมันดลใจแล้วทำให้เราดวงเราเปิด โชคเราเปิดก็เป็นไม่ได้ แข่งอะไรก็แข่งได้ครับแต่แข่งบุญวาสนาแข่งกันไม่ได้จริงๆครับ นี่คือเรื่องจริง แค่นั้นเองครับ ที่ผ่านมาครับสำหรับผมผมผมบอกตัวเองว่าผมแค่ฟุกเฉยๆครับแค่นั้นเอง ถ้าว่าถามว่าผมมีของดี ผมอาจจะไม่รู้ครับว่าดีดีจริงๆไหมผมไม่รู้แต่ว่าที่ผ่านมาผมอาจจะแค่ฟุกก็ได้แต่สำหรับผมครับผมเชื่อและศรัทธาศรัทธาหลวงปู่เนี่ยที่สุดของที่สุดครับ แค่นั้นนะครับแค่อยากให้ทุกคนแบบลอง ลอง ถ้าหาก ถ้าที่สิ่งที่ผมจะพูดก็คือ เราจะไม่เชื่อถ้าหากว่าทุกเรื่องราวไม่เกิดกับตัวเอง เราไม่ต้องพูดถึงเงินล้านเงินแสนเงินหมื่นครับ เราพูดแค่เงินร้อยก็พอ นะครับ เราทำอะไรครับไม่เกี่ยวกับการค้าขายเกี่ยวกับการงานเกี่ยวกับอย่างอื่นก็ได้ครับ ทุกอย่างครับมันเป็นไปได้หมดครับมันอยู่ที่ความเชื่อ ถ้าหากว่าเราเชื่อเล็กๆครับมันเปลี่ยนได้ครับผมไม่ได้บอกให้ทุกคนมาเชื่อ ผมไม่ได้บอกให้ทุกคนงมงาย ผมไม่ได้มาขายของแต่ว่าผมเอาเรื่องราวของแต่ละคนครับมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังเฉยๆวันนี้ครับผมก็พูดเรื่องของเจ๊ปู แค่นั้นครับสามวัน จับเงินล้าน ก็ขอแสดงความดีใจกับเจ๊ปูนะครับเนาะเราเป็นคนอีสานนะครับเป็นคนสุรินทร์แต่ก็แกก็ไปทำมาหากินอยู่ที่นู่นเพราะว่าแกได้สามีอยู่ที่นู่นก็เปิดกิจการหลายอย่าง ก็อย่างน้อยครับถ้าหากว่าแกก็ดีไปเรื่อยแกอย่างน้อยแกก็บอกว่าแกจะได้ไปใช้หนี้ใช้อะไรเขาใช่ครับแค่นั้นเอง แค่นั้นครับผมผมมีอย่างมากมายแล้วก็ไม่มีเลขด้วยผมซูมาเนี่ยคือถามว่าขายของไหมมันก็ขายของนะครับ เนาะผู้ใดสิบ่ขายของซุมือนี่ เนาะโอเคครับให้ทุกคนช่วยดีครับมันหมานมีเลขเห็นบ่ ก็ไม่มีครับ เจแล้วบริมีเลย เดี๋ยว แกก็ไม่ได้บอกเลขผมครับเนาะครับ ผมมีเลขครับวันนี้เอาเลขของผมแหละครับ สองแปดเก้าศูนย์แปดเก้าครับเลขผมเหมือนเดิมออกบ่ออกบ่ฮู้ครับผมก็ซื้อคือเก่าแหละครับ ขอให้ทุกคนครับช่วยเดียนหมานขอบคุณหลายสวัสดีครับ